สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแชมป์อยู่สี่ทับเจ็ดครับ
อ่าคำถามคือคิดยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในประเทศไทยมากขึ้นครับ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าทุกเพศก็เท่าเทียมกันหมดครับ
Nice.
ขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟครับ
อ่าน้องโฟคิดยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในไทยมากขึ้นครับ
ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะมันควรเปิดเสรีได้แล้ว
Nice.
ขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแก้วค่ะ
น้องแก้วคิดยังไงว่าถ้า แอล จี บี ที หรือเพศทางเลือกเนี่ยจะถูกยอมรับในไทยมากขึ้นครับ
คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
Nice.
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวมสี่ทับหกค่ะ
คุณนิวคิดยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในไทยมากขึ้นครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
Nice.
ขอบคุณครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอมี่ค่ะ
น้องเอมมี่คิดยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในไทยมากขึ้นครับ
คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าสังคมเราจะถูกยอมรับมากขึ้นค่ะแล้วก็พวกเขาจะได้แบบว่าไม่ต้องโดนคำพูดแย่ๆจากใคร
Nice.
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อต้นน้ำครับ
คุณน้ำคิดยังไงเออคุณน้ำเกียรติหรืออคติบุคคลที่เป็น แอล จี บี ที ไหมครับ
ก็ไม่ได้เกลียดนะครับผมเพราะว่าอ่าโดยปกติเนี่ยไม่ใช่โดยปกติเอาใหม่คัด
ชื่ออะไร
ชื่ออัศดาวุฒิสุขมสี่ทับหนึ่งครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิวครับ
คุณฟิลอคติหรือเกียรติ แอล จี บี ที เพศทางเลือกไหมครับ
อ่าเฉยๆครับเพราะว่ามองว่าเขาเป็นคนเหมือนกันควรได้รับสิทธิเสรีภาพและมีจุดยืนทางสังคมเหมือนคนปกติทั่วไปครับ
Nice.
ขอบคุณครับ
ชื่อมิ้นสี่ทับสิบค่ะ
อ่าคุณมิ้นคิดเห็นยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในประเทศไทยมากขึ้นครับ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
Nice.
คุณชื่ออะไรครับ
เมยค่ะ
อ่าคุณเมยมีความคิดเห็นยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในประเทศไทยมากขึ้นครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเป็กครับ
อ่าคุณเป๊กมีความคิดเห็นยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในประเทศไทยมากขึ้นครับ
ก็ดีนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเองครับ
Nice.
ขอบคุณครับพี่ชื่ออะไรครับ
แซกหกทับแปดครับ
พี่แซกมีความเออเอาไหมคัดชื่ออะไรครับ
แซกหกทับแปดครับ
พี่แซกอคติหรือเกลียด แอล จี บี ที เพศทางเลือกไหมครับ
ก็ไม่เกลียดนะถือว่าเป็นเพศอ่ะเพศหลากหลายอ่ะเพศเพิ่มเติม
ครับขอบคุณครับอ่าหมาครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้องครับ
คุณก้องมีความคิดเห็นยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในประเทศไทยครับ
ก็ดีครับ
ขอบคุณครับ
ชื่อลักกี้ครับ อยู่สี่ทับสิบครับ
อ่าคุณคิดเห็นยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในประเทศไทยครับ
ก็ดีครับ
ขอบคุณครับ
ชื่อปอนครับ
คุณคิดเห็นยังไงถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในประเทศไทยมากขึ้นครับ
ก็ก็ดีครับ
ขอบคุณครับ
อ่าชื่อคณะอยู่สี่ทับสิบค่ะ
คุณคณะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ แอล จี บี ที เพศทางเลือกครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่ามันก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะคะว่าเขาจะทำอะไรเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาจะคิดอะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยสี่ทับเก้าค่ะ
อ่าคุณเนยคิดเห็นยังไง ถ้า แอล จี บี ที จะถูกยอมรับในไทยมากขึ้นครับ
ก็ดีนะคะ เพราะว่าที่ไทยคือเปิดกว้างเรื่องนี้มากขึ้นแล้วด้วยค่ะ ปัจจุบันก็บางคนคนบางกลุ่มก็ยอมรับเรื่องนี้แล้วแต่บางบางคนก็ยังไม่เห็นด้วยกับ แอล จี บี ที
ครับขอบคุณครับ